โอเค ตำแหน่งนี้นะคะเอาใหม่เนาะ คนที่เขาไปพบไปเจอสิ่งใหม่ๆที่เขาทำอยู่นะ คนนี้นะ ใช่ปะ ไม่ใช่ เป็นไปได้ว่า อาจจะเกิดอะไรกระทันหันกับเขานะหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันคือหนึ่ง ไปกับบุคคลนี้แฟนเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นแฟนแต่ว่าเผอิญเขาเจอแฟนใช่ป่ะ อาจจะโดนทำร้ายหรือตีกันใช่ป่ะ รักซ้อน แต่บุคคลในเรื่องเนี่ยก็เป็นผู้ชาย นั่นแหละไปเดียวกับคนมีลูก นั่นแหละมีลูกมีผัวนั่นแหละ แบบผู้ชายอาจจะไม่รู้ไงแต่ผู้หญิงไม่บอกไงใช่ไหม หนึ่งนะใช่ป่ะ สองอาจจะเข้าโรงพยาบาลโดยกระทันหันอาจจะเกิดอะไรสักอย่างอาจจะท้องร่วงท้องเสียหรืออุบัติเหตุ ก็เป็นได้ หรือ ข้อสามก็อาจจะแบบ มีอะไรกันใช่ไหมเพียงชั่วคราวใช่ปะ และทำให้เกิด อาจจะเป็นโรค ติดต่อทาง สัมพันธ์เขาเป็นได้เพราะ ตำแหน่งนี้ใช่ไหมตกนี่ไงเป็นรักสามเศร้าใช่ไหม ก็ เนี่ยพวกก็เชื่อมโยงกันไงกับ สัมพันธ์นั่นแหละ ก็เป็นได้ ก็ไม่รู้นะ เป็นไปได้ โดนผัวเขาจับได้ เข้าโรงพยาบาลกระทันหันป่วยไม่สบายหรือทะเลาะกัน ก็ ตีกันอะไรก็ว่าไป นั่นแหละ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการโดนลงโทษแบบยังไม่รู้ตัวไง แบบ ฟ้าดินลงโทษอะ เพราะทำเรื่องที่มันผิดศีล บางทีอะไรก็แล้วแต่เราไปแค่แป๊บเดียวใช่ไหมเราไม่รู้หรอกบางทีเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้นะก็ไม่รู้ใครไปทำอะไรใช่ปะ หรือไปเจอใครใหม่ๆอาจจะไปมีอะไรกันหรือ ไม่ได้ใส่ ถุงสกัดวิญญาณ หนึ่งอาท้อง สอง ติดโรค อันนี้ก็คือพังพินาศพังทลายอ่ะ ก็นั่นแหละ หรือคารมันกระทันหัน ผัวเขาจับได้โดนผัวก็กระทืบ เอาอันนี้เรื่องจริงไม่ได้โกหกก็มันจริงอ่ะเนี่ยเห็นไหมพวก ความรัก ความรักอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ว่า คือความรักอะแล้วรักแบบไหนอะ รู้ไหมล่ะว่าเขามีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ผู้หญิงเขาไม่บอกไงแล้วคงจะแอบนัดแนะอะไรเงี้ยนะ แต่ผู้ชายก็ไม่รู้ไงก็ไปไงก็เลยนั่นแหละ ผู้ชายจ้า ผู้หญิงชวนอะดูด้วยนะมีผัวหรือเปล่าหรือไม่มีเราจะโดนนั่นเนี่ยนะขอดวงใครไม่รู้นะ สิ่งชั่วคราวที่จะไปนะนี่นะ จะเกิดจะไม่ได้นะจ้า ด้วยความหวังดี ขอบคุณค่ะ